สวัสดีค่ะมาดูข่าวกีฬาค่ำวันนี้นะคะเริ่มกันที่ข่าวคราวของการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งแรกในรอบ 18 ปีของประเทศไทยเราค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ3จังหวัดเจ้าภาพหลักก็มีกรุงเทพมหานครชลบุรีแล้วก็สงขลาค่ะมีการวิ่งคบเพลิงร่วมกันนะคะซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้อัญเชิญไฟพระฤกษ์เปิดกิจกรรมวิ่งคบเพลิงซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์อย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
Reaching for the light. Thailand 2025. Let's go for gold tonight.
พาไปที่ลานกิจกรรมหน้าอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานครนายอรรถกรศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานพิธีอัญเชิญไฟพระฤกษ์ร่วมกิจกรรมวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ 13 โดยมีคณะทูตจากประเทศอาเซียนนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยตลอดจนนักกีฬาและสื่อมวลชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่งค่ะ ก่อนเริ่มการวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เป็นประธานกล่าวแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไฟพระฤกษ์เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 เพื่อเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจสูงสุดแก่ผู้จัดการแข่งขันและนักกีฬาทุกคนค่ะ สำหรับพิธีอัญเชิญและการวิ่งคบเพลิงไฟพระฤกษ์วันนี้จัดขึ้นพร้อมกันใน 3 จังหวัดเจ้าภาพหลักของซีเกมส์นะคะคือกรุงเทพมหานครชลบุรีและสงขลาโดยในส่วนของกรุงเทพมหานครใช้ระยะทางวิ่งรวม 67 กิโลเมตรค่ะเริ่มโดยนายชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นในฐานะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะเปิดฉากมาวิ่งไม้แรกเลยค่ะเริ่มจากอินดอร์สเตเดียมหัวหมากจากนั้นจะไปตามเส้นทางรอบกรุงเทพส่งไม้ต่อให้กับบุคคลสำคัญผู้สนับสนุนและนักกีฬาร่วมเป็นผู้ถือคบเพลิงทั้งหมด 73 ไม้ค่ะนักกีฬาที่เข้าร่วมวิ่งคราวนี้มีหลากหลายคนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องเอสทีวริรยาสุขเกษมนักกีฬาสเก็ตบอร์ดทีมชาติไทยน้องหยูบัลลังก์ทัพทีมแดงนักกีฬาเทควันโดเจ้าบิวภูริพลบุญสอนนักกรีฑาทีมชาติไทยตลอดจนนักร้องอย่างพี่โดมปกรณ์ลำพี่แจ๊สชวนชื่นและรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นด้วยค่ะกิจกรรมในช่วงแรกก็มีไปพักขบวนบริเวณอาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติปทุมวันด้วยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะคะ นอกจากนั้นทางบริษัท CPALL จำกัดมหาชนโดยมีนายวิชัยจันจริยากูลกรรมการผู้จัดการบริษัท CPALL จำกัดมหาชนนำทีมผู้บริหารพนักงาน 7-Eleven ร่วมวิ่งคบเพลิงอัญเชิญไฟพระฤกษ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะนี่เป็น จุดที่ 2 นะคะ หลังจากที่มีการพักค่ะ บริเวณอาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติปทุมวัน นับเป็นการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ เปรียบเสมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งต่อพลังแห่งความสามัคคีไปทั่วประเทศ โดยเราจะเป็นเจ้าภาพนะคะ ก็จะมีซีเกมส์ใน 3 เมืองหลักคือกรุงเทพมหานครชลบุรีนะ แล้วก็มีสงขลา ส่วนอาเซียนพาราเกมส์ค่ะ จะไปจัดกันที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็รวมกว่า 100 คนมาร่วมกันวิ่ง เพื่อสื่อถึงพลังความร่วมมือของคนไทยในทุกภูมิภาคที่พร้อมเป็นเจ้าภาพที่ดี สร้างบรรยากาศแห่งความอบอุ่น และมิตรภาพในทุกเส้นทางที่ไฟคบเพลิงผ่านค่ะ ทางนี้ CPALL และ 7-Eleven ยังร่วมส่งต่อพลังใจให้กับคนไทยผ่านแคมเปญ 7 ชวนเชียร์สุดใจทีมไทยแลนด์ ชวนพี่น้องชาวไทยส่งแรงเชียร์และพลังบวกให้กับนักกีฬาทีมชาติไทย ตลอดจนนักกีฬาทุกชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันคราวนี้นะคะ เพื่อก้าวสู่ความสำเร็จอย่างเต็มภาคภูมิ ร่วมกันสร้างภาพลักษณ์อันงดงามของไทยในฐานะเจ้าภาพที่เปี่ยมด้วยพลังและรอยยิ้มร่วมกันค่ะ สำหรับการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 จะจัดวันที่ 9-20 ธันวาคมนี้ ที่กรุงเทพมหานครชลบุรีและสงขลานะคะ จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการวันที่ 9 ธันวาคมที่ราชมังคลากีฬาสถาน ส่วนอาเซียนพาราเกมส์หรือว่ากีฬาผู้พิการครั้งที่ 13 กำหนดชิงชัย 20-26 มกราคมปีหน้าที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดการแข่งขันต่างๆ ได้ที่แฟนเพจ Facebook SEA Games Thailand 2025 และทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ แฟนๆกีฬาถ้าไม่มีโอกาสไปร่วมชมร่วมเชียร์ตามสนามต่างๆนะคะ เราถ่ายทอดสดการแข่งขันให้ได้รับชมทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD แห่งนี้ด้วยค่ะ